Oh, da de do de. Do da de do de de de. Do da do do. Oh.
ค่ะวันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการทำแจกันดอกไม้จากเศษวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านนะคะ โดยที่เราจะมีวัสดุต่างๆที่เราสามารถหาได้ไม่ยากนะคะ ภายในบ้านของเรานั่นเองค่ะ เราจะมาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีอย่างแรกนะคะ ก็คือขวดขวดแก้วนะคะ เราจะเอาขวดแบบไหนก็ได้นะคะ ซึ่งเราสามารถหาได้ค่ะ อาจจะเอาแบบหลากหลายที่แตกต่างกันก็ได้ค่ะ อย่างอันนี้ก็ ขวดแก้วนะคะ ที่ล้างให้สะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งค่ะ แล้วก็ ต่อมานะคะก็คือไหมพรมนั่นเองนะคะ นี่ก็คือไหมพรมที่อยู่ในบ้านนะคะ ซึ่งไม่ได้ใช้นะคะ ก็เราก็จะมานำมาดัดแปลงนะคะ มาตกแต่งใหม่ค่ะ ก็จะมีหลากหลายสีนะคะ อาจจะเอาสีขาวสีดำหรือว่าสีที่เราชอบนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็คือกรรไกรนะคะ ที่จะช่วยเราในการตัดในการตกแต่งต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีกาวดาเทคนะคะ ซึ่งเราจะเอามาใช้ในครั้งนี้ด้วย แล้วก็จะมีกาวร้อนนะคะ ที่เราจะเอามาไว้แปะติดลูกปัดอะไรต่างๆค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็คืออุปกรณ์ของตกแต่งนะคะ ก็จะมีอย่างพวกโบพวกริบบิ้นนะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นลูกปัดนะคะ ซึ่ง อยู่ภายในบ้านนะคะ ที่ไม่ได้ใช้อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีริบบิ้นเนาะ มี อะไรอีกหลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นพวกกิ๊บติดผมเงี้ยค่ะ ที่เป็นตุ๊กตาเป็นโบที่มันหลุดแล้วนะคะ แล้วก็สามารถนำมา ใช้ในครั้งนี้ได้นะคะ อาจจะมีหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เราหาได้ได้ภายในบ้านนะคะนำมาตกแต่งกันค่ะ ค่ะ เราจะมาดูวิธีการทำกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะต้องล้างขวดล้างแก้วให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ แล้วก็ขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะดูเลอะเทอะไปหน่อยนะคะ เราจะใช้กาวดาเทคเนาะในการที่จะทารอบขวดแก้วก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาไหมพรมเนี่ยพันขวดแก้วกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะเอาไหมพรมที่เราชอบนะคะเอามาพันค่ะพันรอบขวดแก้วเลย ก็อยู่ที่เราก็อยู่ที่ว่าเราจะพันแบบเป็นวงกลมแบบนี้นะคะพันไปเรื่อยๆหรือว่าเราจะพันแบบเป็นแนวทะแยงหรือแนวคลื่นก็ได้นะคะ เราก็จะพันไปเรื่อยๆ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ไหมพรมเสมอไปก็ได้นะคะอาจจะเอาไม้ไอติมหรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะเราจะพันแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะอาจจะสลับสีกันก็ได้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราพันไหมพรมกับตัวขวดแล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้นี่เองค่ะดิฉันได้ทำเป็นสีขาวสลับสีดำนะคะก็จะได้มาแบบนี้นะคะแล้วขวดอื่นๆด้วยนะคะก็จะสลับสีกันเนาะ ก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะนี่ก็เป็นสีชมพูล้วนนี่ก็เป็นสีขาวล้วนนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้กาวร้อนกันค่ะในการตกแต่งอีกนะคะก็ ดิฉันนะคะก็จะใช้กาวร้อนเนาะแล้วก็ รอให้มันร้อนนะคะแล้วก็ดิฉันก็ได้ตัดไหมพรมเป็นเส้นเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่า จะเอามาตกแต่งตัวขวดนะคะ เราก็ จะใช้กาวร้อนนะคะที่ร้อนแล้วนะคะ แล้วก็จะบีบ อาจจะทำเป็นรูปร่างอะไรก็ได้นะคะ ดิฉันก็จะทำเป็น เหมือนกับ ก้นหอยเนาะ แล้วก็ใช้ไหมพรม ขดตามที่เรา บีบไว้นะคะ ต้องรีบทำหน่อยเพราะว่ากาวร้อนมันจะ เย็นเร็วมันมันก็จะแห้งเนาะ เนี่ยค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะ ตกแต่งนะคะด้วยการใช้ริบบิ้นหรือว่าใช้ลูกปัดก็ได้นะคะอย่างขวดสีชมพูนี้นะคะดิฉันก็จะเอามา ใช้ริบบิ้นนะคะมัดปากขวดเนาะเพราะว่ามันสีชมพูหวานแหววมาก บางคนอาจจะชอบแบบเรียบๆนะคะ โดยที่แบบว่าไม่ต้องเอาลูกปัดมาใส่อะไรมากอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะผูกแค่โบแค่นี้เองนะคะ หรือว่าจะ เนี่ยค่ะ มันก็จะดูหวานแหวว นะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ เพราะว่าของตกแต่งในบ้านมันก็มีเยอะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่เราสามารถนำมาตกแต่งและดัดแปลงได้นะคะ ดิฉันก็จะเอา ตัวนี้มาช่วยอีกด้วยนะคะ ก็คือลูกปัดนะคะ ก็แล้วแต่คนคนชอบนะคะ ดิฉันก็จะเอามาแปะแปะแปะกับตัวขวดเนาะ ให้มันดูมีสีสันมากขึ้นเนี่ยค่ะ เพราะว่าสีชมพูมันก็จะออกหวานๆ ใช้กาวร้อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อาจจะต้องใช้ความละเอียดละออหน่อยนะคะ แล้วก็ด้วยความระวังระมัดระวังด้วย เพราะว่ากาวร้อนมันก็จะร้อนติดมือนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะติดแบบว่า ไม่ต้องให้มันเป็นแถวเรียงเดียวกันก็ได้นะคะ ติดแบบตามใจชอบไปเลย เราอาจจะใช้หนังสือพิมพ์แมกกาซีนอะไรพวกนี้มาช่วยด้วยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะติดตกแต่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ค่ะ ก็แดง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ คือแบบว่าตกแต่งใช้เวลานานมาก ค่ะ ก็อันนี้ก็สามารถ ทำเป็นที่ใส่ปากกาดินสออย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้เอง แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ก็ที่ห้อยๆอยู่นี่นะคะ ก็คือว่าเอาลูกปัด จากตรงนี้ค่ะ เรามาร้อยโดยใช้ ไหมพรมนี่เองอะค่ะ ก็ร้อยแล้วออกมาเป็นหลากสีแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ ก็คือ ที่มันเป็นดอกเล็กๆนี่เองนะคะ ก็ โดยใช้ตัวนี้นะคะ มาแปะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็ใช้เวลานานมาก ก็คือไม่รู้จะตกแต่งยังไงนะคะ ก็เอาไหมพรมมาเรียงเรียงกันเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ สำหรับเจกันที่เราสามารถ นำมาประดิษฐ์และดัดแปลงได้เนี่ยนะคะ เราก็หาได้ไม่ยากโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินอะไรมากมายนะคะ เราก็สามารถประดิษฐ์ประดอยของตกแต่งแบบนี้ได้นะคะ เราอาจจะเอาไปวางตกแต่งนะคะ ที่บนโต๊ะทำงาน หรือว่าบางคนอาจจะเอาไปตกแต่งพวกร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ไอเดียของใครของมันนะคะ ที่เราจะสามารถสร้างสรรค์ได้ค่ะ ก็คือเจกันจากเศษวัสดุของเหลือใช้ในบ้านนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
Yeah, yeah, yeah.
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่า